สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงภาวะตาแห้ง จริงๆเนี่ยเป็นได้หลายรูปแบบเลยนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากอาการเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นมีอาการแสบตา ระคายเคืองตานะคะ จนไปถึงอาจจะมีเรื่องของสู้แสงไม่ได้นะคะ อย่างเช่นเวลาเราเดินออกไปมีแสงจ้าๆอาจจะมีอาการแพ้แสง หรือว่าแพ้ลมฝุ่นแดดต่างๆ หรืออาจจะมีเรื่องของตาแดง มีขี้ตาปนมานะคะใครที่ใช้สายตาเยอะๆก็อาจจะเริ่มมีอาการตาล้านะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของปวดตาหรือว่าตามัวเป็นๆหายๆได้ค่ะ ทีนี้ถามว่าโรคตาแห้งเนี่ยมีสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ น่าจะมีเรื่องของ ห้า อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือจะเป็นเรื่องของอายุแล้วก็โรคประจำตัวนะคะ อันที่สองก็คือโรคของเปลือกตานะคะ บางคนจะมีโรคของต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตัน หรือว่าเปลือกตาที่มีการหลับตาที่ไม่สนิท หรือว่าการกระพริบตาที่ผิดปกติไป อันที่สามก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคของเยื่อบุตานะคะ ที่เราเจอกันได้มากๆเลยก็คือจะเป็นพวกของโรคภูมิแพ้ขึ้นตานะคะ หรือว่าโรคเยื่อบุตาอักเสบ อันที่สี่ก็จะเป็นพฤติกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นคนที่จะต้องใช้สายตาเยอะๆ อย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยเราทำหน้าคอมเพิ่มมากขึ้น มือถือแท็บเล็ตต่างๆนะคะ การที่เราเพ่งมากๆก็จะทำให้เกิดอาการตาลาและตาแห้งตามมา อันที่ห้าก็จะเป็นสาเหตุกลุ่มอื่นๆนะคะ ที่เราพบได้นะคะ อย่างเช่นการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ หรือว่าการรับประทานยาบางชนิด อย่างเช่นยาในกลุ่มโรคแก้เรื่องของภูมิแพ้หรือว่ายาคุมกำเนิดต่างๆค่ะ ทีนี้ก็ถ้าใครเริ่มมีอาการแล้วนะคะ อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะแล้วโรคตาแห้งเนี่ยเราจะมีการดูแลรักษาอย่างไรได้บ้างนะคะ จริงๆการดูแลรักษาเรื่องของตาแห้งเนี่ยไม่ยากนะคะ เราสามารถเริ่มจากการดูแลตัวเองก่อนได้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆนะ ใครที่ต้องใช้สายตาเยอะๆนะคะ มีการเพ่งหน้าจอคอมเยอะๆนะคะ ก็อาจจะต้องปรับลดกันนิดนึง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เวลาเราใช้สายตาสัก ยี่สิบ นาที อาจจะต้องมีการพักทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อลดอาการตาล้าใครที่จะต้องออกแดดอยู่ตลอดเวลา หรือว่ายิ่งในปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เวลาออกนอกบ้านแนะนำใส่แว่นป้องกันกันนิดนึงนะคะ อันที่สองถ้าเกิดว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วยังรู้สึกว่าเออยังมีอาการที่รำคาญกันอยู่นะคะเราก็จะเริ่มเป็นการใช้ยาหยอดตาค่ะทีนี้ยาหยอดตาที่ที่ทุกคนรู้จักกันมากๆเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มของยาน้ำตาเทียมนะคะแต่จริงๆยาหยอดตาที่รักษาเรื่องของตาแห้งเนี่ยจริงๆเรามีอยู่อีกหลายกลุ่มนะคะอันที่สองก็จะเป็นกลุ่มยาที่ช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำตาให้เพิ่มมากขึ้นจากต่อมน้ำตาของเรานะคะอันที่สามก็จะเป็นกลุ่มยาที่เป็นยาหยอดลดการอักเสบของบริเวณดวงตาต่างๆค่ะแล้วก็สุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นโรคของเรื่องตาแห้งเรื้อรังนะคะ หยอดยาก็ยังไม่ดีทำความสะอาดก็ยังไม่ดีปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ยังไม่ดีจริงๆทางจักษุแพทย์ของเราเนี่ยมีหัตถการที่พอจะช่วยเพิ่มเติมได้นะคะยกตัวอย่างเช่นการอุดท่อระบายน้ำตานะคะเพื่อให้ปริมาณน้ำตาที่อยู่บริเวณดวงตาของเราเนี่ยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นหรือว่าในปัจจุบันนี้จริงๆเรามีเทคโนโลยีใหม่นะคะก็คือเทคโนโลยีที่เป็นแสงที่เราเรียกว่า IPL หรือว่า Intense Pulse Light นะคะซึ่งจะเป็นแสงที่ช่วยรักษาโรคของเปลือกตานะคะทำให้ลดการอักเสบแล้วก็แก้ไขในเรื่องของไขมันเปลือกตาอุดตันค่ะ ก็ถ้าได้ฟังกันอย่างนี้แล้วนะคะก็ใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเป็นเรื่องตาแห้งหรือเปล่านะมีอาการที่เข้าได้อาจจะลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันก่อนซื้อยามาหยอดเบื้องต้นถ้าไม่ดีแนะนำมาพบจักษุแพทย์นิดนึงนะคะทางโรงพยาบาลลานนาของเราก็มีจักษุแพทย์ที่สามารถช่วยตรวจแล้วก็วินิจฉัยสาเหตุของตาแห้งเพื่อที่เราจะได้รักษาได้อย่างตรงจุดแล้วก็แก้ไขปัญหาลดอาการตาแห้งได้อย่างถูกต้องค่ะ